สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีตอน 6 โมง 7 โมงเนาะ 7 โมงปลาย เฒ่าแม่ไปเห็นปลาซิวหลายแล้ว เลยพากันไปสอนปลาซิว ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหวัด เป็นหวัด เสียงก็เปลี่ยนไปเลย ทั้งไอทั้งหวัด มาครบชุดแหม ทั้งเจ็บคอ มาเต็มระบบขนาดมื้อนี้ ปีนี้มาเต็มระบบเลยพี่น้อง ทั้งไอทั้งหวัด ทั้งเจ็บคอ ตอนนี้เบิ่งแล้ว แล้วก็ไปสอนแยงพี่น้องเอ้ย จะได้ปลาซิวมาขั่ว คิดยากขนาดพี่น้อง ก้อยใส่มะกอกเลยขั่ว น้ำเริ่มบกเริ่มแห้งหมดแล้วแหละ แล้วก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย จะไปพ้อกันอยู่บ่อนสอนพู้นแหละ ยามเช้า ไม่ออก
จักผู้ใดเฮ็ดเกาะคือเกาะแนวนี้
ที่มีอันกินแหยงหมด
ว่าบ่ได้สอนเท่าได้เดือนแหละ สอนตั้งแต่ลูกพวกพุ้นติ
เออ
เบิ่งก่อน มันคือติดคักแท้นี่
เขาขันให้ยังวะ เขาขันสระบ่
ฮะ จักแล้วเขาสะอ่อน ว่าเป็นเด้อ
ปลาซิวพี่น้อง ตามหนองกัน
นาเหือเขา
นาเหือเขาเจ้า
คนมาสอนขนาดนี้นะ
แล้วเขาก็สิมาสอนอยู่นี่แหละ
ฮักสิมาลองเบิ่ง ไป ลุง
ไปเนาะ มีแต่ฮอยคนเนี่ย ไวๆ เด้อ บ่ทันได้ปลาซิว
ว้าย ไม่ใช่ปลาซิวนะ
แล้วเอากระสอบไปกินก่อน กลับดูก่อน
ไป ปีนตัวนี้ ลงมาปีนเนี่ย มันสิลงหีบบ่
ปลาซิว
โอ้ย คือสอนมันอยู่บ่ ฮะ โอ้ย ไป มันสิลง อ้าย ลงลึกเลย ลงเกือบเลย
เห็นบ่เด้อ บ่มีปลาซิว
แมงแถวก่อนนะ
เขาสอนกินเบิดละปลาซิว บ่มีปลาซิวซ้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันจะแม่นข้าวสาร ไป ลง ไปหนองน่ะบ่ ไปหนองน่ะไปก่อนเนาะ
ไป
บ่มีจังเมือ ไปสอนน้องสิ
จะไปใส่มาให้ยักกระบุด
ว่ากูก็
ลงน้ำพอดีมันหนัก
ตีนกูดำเว้ย ปัดตรงน้อง
แซวๆ อยู่ก็เดียวปลาซิวเนาะ แมงข้าวสาร มันคือมีหลายแท้ มันบ่ได้คือปลาซิว
มันเป็นข้าวสาร
เออ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย คิดอยากขัวปลาซิวก็เลยมา ผัดบ่คือคิดปานใด ก็มีอยู่บ่หลายโต
ว่าเต้นไปนั่นล่ะบ่
เก็บ
กุ้งก็มีอยู่เนาะ ไป เก็บ น้องนี่คือเห็นแน่เนาะ
ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง สวนแยง ว่าบินไปหมดเลย
เต้นแซวๆ อยู่ คนมักก้อยนะ โตส่ำนี้พอดีเขาก้อยแล้วเนี่ย
ว่าก้อยแล้วไปคั่วมันสิแซ่บ
มีมะกอกดีกว่า จะมะกอกก็ไปคั่ว แซ่บคือกัน หนองนี่เขาเคยมาสอนละฮวกเด้พี่น้อง สอนลูกฮวกกันแต่ช่วงเดือน 6 เดือน 7 เดือน 7 นั่นแหละ
ช่วงบ่ได้มาบ่ สอนตั้งแต่ผู้แย่งก็ได้
แต่ก็บ่ได้สอนเลยบัดนี้
แต่ยามหน้าผู้ หาก็สิมาสอนอีกมื้อนี้ บ่ได้คอยไปสอนกินเนาะ กินไป คือน้องนี่คือไข่แน่เนาะ ไปลงอีก
พอได้เก็บอยู่ ไข่กลัวพอดี
มีกุ้งอยู่ก็มีอยู่เนาะ ไปซื้อกุ้งไปซื้อ ปีนอยู่บ่ ไปทางนี้ละบ่บัดนี้
เก็บป่าหญ้าโลด บ่หลาย
เสียบไปเลย
บ่หลายคือคิดปานใด มีอยู่ปลาซิว
มันน้ำยังหลายบ่ เอาอยู่สำรอง
เอาดอก
มานี่ อ้าว เขาบ่ได้เห็นที่คนมาสอน
บ่ห่วงดอก เป็นนาเหือเขา อันนี้มันเกิดจากน้ำแก่งมันเอาไว้ น้ำมา น้ำแก่งแล้วมันเซาะหมุ่นเบิดเลย มันเลยเป็นหนองบาดนี้ โอ้ย น้ำแก่งตั้งแต่ว่า 10 ปีขึ้นหลังนั่นแหละ
ชลประทาน
แต่ชลประทานยังมีอยู่นี่ แต่ว่า
บ่เห็นน้ำแก่งซ้ำ
คุมื้อนี้เขาว่าบ่เห็นน้ำแก่งมานี่จักว่า 10 ปีแล้ว
น้ำมากก็คือว่า
น้ำบ่ได้แก่งมา 10 ปีแล้วนะ มากเขาบ่เต็มฮอดฝั่งซ้ำ ตกก็ตกพอกระเทิน
คันบ่น่าเบิ่งหน้าถ้ำเนี่ยบ่ได้ดำ ก็บ่น่าหลอกนี่
สอนอีกก็จักบาทสองบาทนะ
มีแต่แมงข้าวสารบ่
สอนคนเดียวพี่น้องเอ้ย สอนสองคนบ่ถืกกุ้ง
มันได้แต่กุ้งเลยบาด
สอนคนเดียวลองเบิ่งก่อน
เอาน้องเก่าอีกบ่
น้องเก่าแหละ
สิทธิ์อยู่
บ่
จะเป็นละเนาะ
สอนผู้เดียวแล้วถืกกุ้งเลย กุ้งถืกดีขนาด ถอยหลัง
นั่นแหละ เขามีแต่ปลาหนนั่นจะเป็นผู้เดียวนะ ก็คือเขาบ่สนใจครับ เด้อ ตอนหลังเด้อ ปลาซิวบ่มี แม่นอะไรก็หลาย รถถ้วย เออ แค่กระสาน เป็นหมึกเลยบ่ มาล้างพี่น้อง น้ำน้องลุ่มบ่ ล้างน้องเก่า โอ้ อ้าว เป็นนั่นเลย มีอยู่ปิง
บ่
หวดนี่บ่มีบ่หวด กุ้งเด้
ได้แต่กุ้งครับ โอ้ แซ่บๆ เลย
กุ้งก็กุ้งน้อยเนาะ
ดีก้อย พอดีก้อยเลย
เลย อาชีพก็ถืกเซยอยู่
กุ้งไต่แซ่บๆ เลย
มีแต่กุ้ง โอ้ย อย่าปีนอีกนะ โอ้ย หัวหยา หัวใจวาย
แต่ปิ้ง ทางเฮาเองปล่อยงัวปล่อยควายพี่น้องเอ้ย แซวๆ อยู่พุ้น
งัวควายขนาดนี้ ทางเฮาบ่เคย
ยามนี้อยากได้เป็นพันโตนี่ ทำสิปล่อย
เอาก็ให้ปิง เอามาไปเอาแม่
ได้อยู่
แต่กุ้ง
กุ้ง
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้
พอได้กินพี่น้องเอ้ย
คนเดียวบ่ ส่วนสองคนบ่ได้กุ้ง
ส่วนผู้เดียวพอได้กินอยู่
แล้วแต่กุ้งเนาะ ปลาซิวก็ยังถืกเซยผู้เดียวก็ได้ ส่วนสองคนละบาทละสี่ห้าโตยังบ่อยากถืก
เดี๋ยวบ่เฮิงมันก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่ายางตามลำห้วยนะ นี่ชลประทานเก่าอยู่นี่นี่ ชลประทานเก่าในไกลๆ นี่แหละ
งามกระโดดเนาะ งามกระโดดว่าพลานหินน่ะ
พากันกลับแล้วล่ะ กุ้งดู มีแต่กุ้งงามๆ เลย
น้ำใส่
กุ้งใส่เด้อพี่น้อง กุ้งขาวๆ เลย
ไปก้อยเลยขั่วกิน ผู้มักอันน่ะห่อผักผู้เขาเฮ็ดน่ะ
ห่อผักโรยแจ่วเลยเด้
เขาเฮ็ด
เฮ็ดแต่มันใหญ่เต็ม ยายนางละเอียดเลย
เฮ็ด บ่ได้กินดอกเราก็ได้
<laughs> จ้า ไปจะไปหาให้เรากินเด้ ลมเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะพี่น้อง อันใดแม่
สวัสดีพี่น้อง อันนี้แหละ นี่แล้วมันขึ้นมาในห้วยนี่จังเนาะ
เด้ น้ำไหลลงไปในนี่ นี่น้ำไหลลงไปในนี่
นี่ในห้องนี่มันขึ้นมาเนาะ มันใกล้เนาะ
เออ
โอ้ย มึงสิสอนมันเมื่อบ่